ณ เช้าวันหนึ่งที่เหมือนจะสงบสุขดังเช่นทุกวันของป่านี้ ก็ไม่สงบสุขเหมือนทุกวันที่ผ่านมา ขณะที่กระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ก็ได้มีเสียงดังเกิดขึ้น
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้ว ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้วฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้ว ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้วฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้ว
ขณะที่กระต่ายตัวนั้นกำลังวิ่งและร้องตะโกนมา ก็ได้พบกับหมีหนึ่งตัว หมีตัวนั้นเลยเอ่ยปากถามเจ้ากระต่ายว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้ากระต่ายน้อย มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า ไปช่วยตะโกนบอกคนอื่นกันพี่หมี ได้สิ ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มหนีแล้ว ฟ้าถล่มแล้ว
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้ว
ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มหนีแล้ว ฟ้าถล่มแล้ว
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนีหนีแล้วหนีแล้ว
ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มหนีแล้ว ฟ้าถล่มแล้ว
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มหนีแล้วหนีแล้วตายแน่เลยหนี
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรกันโหวกเหวกโวยวายในป่าของข้า พวกเจ้าสองตัวมานี่เลย เกิดอะไรขึ้นในป่าของข้า หมีตัวนั้นเลยตอบสิงโตไปว่า ท้องฟ้าถล่มแล้ว เราหนีกันเถอะ ไหนเหรอฟ้าถล่มของเจ้าน่ะ ข้าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย มีสิ ข้าเห็นจริงๆนะ ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิ ท้องฟ้าถล่มที่เจ้าว่าน่ะมันอยู่ที่ไหนกัน
ได้สิ ตามข้ามาเลย
และเจ้ากระต่ายได้พาสิงโตมาดูในที่ที่เกิดท้องฟ้าถล่ม ไหนเหรอท้องฟ้าถล่มที่เจ้าว่าเจ้ากระต่าย ข้าเห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เมื่อกี้มีจริงๆนะพี่สิงโต ข้าเห็นข้านอนอยู่ตรงนั้นตอนเมื่อกี้ นั้นเจ้าคงตกใจเสียงมะพร้าวที่หล่นตรงนั้นล่ะสิ เจ้ากระต่ายตื่นตูมเอ้ย เราไปกันเถอะ เราปล่อยเจ้ากระต่ายตื่นตูมไว้ตรงนี้ดีกว่า